สวัสดีจาก cancun เม็กซิโกนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่2นะคะ อันนี้เกดถ่ายจากห้องพักที่เกดอยู่นะคะ ชั้น 8 เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิวจากห้องพักนะคะ เนี่ยนะคะ เช้าวันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมนะคะ 31 องศาประมาณนี้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็
กิน Breakfast กันนะคะ
กำลังลงจะไปทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าก็เปิดกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เด็กๆก็แต่งตัวลงไป อันนี้จะแบบว่าทางลงไปนะคะ ก็จะผ่านห้องเกมนะคะ แต่ว่าเกมนั้นจะเป็นของเด็กโตนะคะ เนี่ยนะคะ อากาศก็ดีดีนะคะ เพราะบ้านเรานะคะ นี่นะคะ ใส่เสื้อกล้ามเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นบ่อปลานะคะ มีปลาทอง มีปลามากมายนะคะ เนี่ยนะคะ พี่โนอาก็วันแรกนะคะ ก็ขอกินฟรุตลูปก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เหมือนกินอยู่บ้านนะคะ น้องโนอาก็เป็นพวกวัฟเฟิลอะไรพวกนี้นะคะ วันแรกเราก็ลงกันมาเช้านะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่ดึกกันนะคะ เมื่อคืนนะคะ คืนแรกนะคะ เราก็เหนื่อยกันมากนะคะ ก็เข้าห้องพักกันเร็วนะคะ ก็ตื่นกันเช้า คนก็ยังไม่มีนะคะ วันแรกนะคะ เนี่ยนะคะ คนยังน้อยอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นสระLazy River นะคะ แล้วก็เป็น zipline นะคะ อันนี้เราจะไปทางสระเด็กกันนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะทางไปทาง Kids Club ด้วยนะคะเพื่อนๆ
เรียมครับ
Dada.
Let's see if it's open. Maybe it's not even open.
Look at this.
Oh, it opens at 9:40. One more hour. So in here is a big kids club with the kids.
Yeah.
I'm gonna do the hanging thing.
8:30นะคะ เช้ามาก กินข้าวเสร็จแล้วอิ่ม
เช้าวันแรกนะคะ เด็กๆก็ยังไม่อยากเข้าสระเด็กนะคะ ยังไม่อยากไปสระเด็กนะคะ ไม่อยากจะไปเข้า Kids Club นะคะเนี่ยนะคะ ก็มาจบที่สระที่หน้าหาดนะคะ แต่เป็นสระของเด็กเหมือนกันนะคะ แบบว่าไม่ลึกนะคะ เด็กๆเล่นได้นะคะ ก็มาจบตรงนี้นะคะ เด็กๆก็อยากเห็นวิวนะคะ ยังไม่ชินกับด้านหลังนะคะ เพราะว่าตรงสไลด์ของเด็กนะคะ ก็จะไม่มีวิวนะคะ ตรงนั้นนะคะ กับ Kids Club ก็จะมองไม่เห็นวิวอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ วันแรกเราก็มานั่งชิลๆก่อนค่ะ เห็นไหมคะ 8:30นะ คนยังไม่มาเลยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์เช้าวันศุกร์นะคะ ที่เม็กซิโกนะคะ เนี่ยนะคะ เวลาที่เม็กซิโกนี่เท่ากับของไทยนะคะ แต่สมมุติว่าของเม็กซิโกเช้าของที่ไทยก็จะดึกใช่ไหมคะ ถ้าเม็กซิโก 8:30 ตอนเช้านะคะ ของไทยก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะคะ เพื่อนๆ
อ้าวเดี๋ยว
I can see.
เร็วเลย Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
ทางนี้ก็จะเป็น hot tub นะคะ hot tub ตรงนี้นะคะ ก็เดินลงหน้าหาดได้นะคะเด็กๆก็อยากลง hot tub นะคะ ชอบกันนะคะ เพราะมันไม่ลึกนะคะ แล้วก็มีพวกแบบ massage นะคะ ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ bubble นะคะ กิจก็ลองลงดูนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ทางนี้ก็เดินลงหาดแบบง่ายมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใกล้บาร์ด้วยนะคะ สามารถสั่งเครื่องดื่มอะไรกินได้ทุกอย่างนะคะ ไม่อั้นนะคะนี่นะคะ ก็มีคนเล่น zipline นะคะ กิจก็อยากลองมากนะคะ แต่กลัวความสูงนะคะ กล้าๆกลัวๆก็ยังไม่กล้าลองอยู่นะคะ ดูเขาเล่นกันไปก่อนนะคะเนี่ยนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย。